ครับผม ครับ ว่า มาแล้ว สังฆวาสแต้มแรก ว่าตัวเล็กๆกินเบามากเลยนึกว่าตัวเล็กครับ แล้วเป็นกำมังตัวใหญ่เลย วันช็อต ไม่ดาวครับ มาถึงมาถึงแล้วเราก็จัดเลยครับนี่ เพราะบรรยากาศไม่ไม่น่าไว้วางใจ <laughs> เรามากินข้าวนอกบ้านกัน
แล้วก็ท่านอินจะฝ่าตายเด้อมาเด้อ
ว่าท่านตายจะเฝ้ากินเด้อ
เอาบ่
<laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ผมเจอน้าใจครับวันนี้ วันนี้น้าใจเข้าคลองสิบสามเหมือนเดิมครับ แต่เมื่อเช้าเนี่ย ตั้งใจจะไปหนองเสือครับ แต่ไปถึงหนองเสือแล้ว เขาสร้างถนน เขาทำถนนครับ ก็เลยไม่ได้ลง ต้องวกกลับมา ผมเลยต้องวก กลับมาที่ลำลูกกาเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็เป็นไม้ใหม่ครับว่าจะมาลง ไม้ต้นตะขบ ก็พอดีมีน้าเขามาลงพอดีพอดีเลย วิ่งมาเจอพอดีเลย เขากำลังขนของลงรถแม่ผมก็เลยต้องวิ่งขึ้นย้อนขึ้นมาเรื่อยๆครับ เกือบถึงลำลูกกาครับ ก็เลยมาเจอไม้นี้ ก็ต้นตะขบเหมือนเดิมครับ ต้นตะขบเหมือนกันแหละ แต่คนละไม้ครับ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นไม้ใหม่ด้วย ยังไม่เคยมีใครลงด้วย ป่าก็ยัง รกๆแต่ เจ้าของที่แถวนี้เขาคงจะมาถางแล้วก็จะลงเครื่องน่าจะลงเครื่องสูบน้ำนะครับ วันนี้ผมใช้เหยื่อ เหยื่อหอม เหยื่อหมักของตัวเองนะครับ สูตรของผมเอง ก็ลองดูครับวันนี้จะเป็นยังไง ไอ้คันไกลนู่นผมก็จะลงเป็นเหยื่อปลาสดครับ แต่เราต้องหาลูกปลาก่อน ระหว่างนี้ก็รอไปก่อนครับผม ตามชมครับ สนุกแน่วันนี้ ครับผม ครับ ว่า บ่บ่บ่ไกลเลยไม้ที่เขามากินข้าวมื้อนั่นแหละน้อยนะ แมน มาแล้วนี่ สังกวาดแต้มแรก เพิ่งจะลงเบ็ดเสียเนี่ยได้ปลาสังกวาดตัวนี้ เราผมโทรมาพอดีครับแต้มแรกเรามาครับผม สังกวาดครับ ตัวใหญ่เลย หรือบอกไปผมมา ถึงหมายแล้วลงเบ็ดเสร็จเนี่ยปลาตัวแรกมาก็เก้าโมง สิบเจ็ดนาทีแล้วครับ ตอนนี้สายครับสายเพราะว่าเราวิ่งอ้อมไปนู่น จะไปหนองเสือมันก็เลยช้าครับกว่าจะวกกลับมาถึงนี่ นานาเขาก็เลยเอาหมาย เก่าของเราไปหมดก่อน ก็รู้ มันก็คลองเดียวกันแหละ ก็น่าจะเด็ดทุกหมายครับ ทุกจุดก็น่าจะเข้าดีเหมือนกันหมดแหละผมว่า อย่างตัวนี้เราลงไปแป๊บเดียวเอง ก็มีอาการอันนี้ก็มีอันนี้ก็มีอันนี้ได้ตัว อันนี้ยังเงียบอยู่ อีกที ดึงสองทีแล้วเงียบเลย ดึงแรงครับ รวบรวบ ร้อนได้หมดแล้ว เดี๋ยวอะไรโยกไม่ได้เลยตอนนี้ร้อนไปหมดแล้วเดี๋ยว อุ้ย นึกว่าตัวเล็กๆกินเบามากเลยผมนึกว่าตัวเล็กครับ แล้วเป็นกำมังตัวใหญ่เลย เอามาเทียบเลยตัวลูกมากนะ เออจะได้เป็นกิโลมากนะ ได้ตัวละ โอ้สั่งนี้ต้องพังเขาบาทเว้ย น้ำที่ตัวเยอะ นี่เหรอ ก็ขาดปูกัน
มันก็มาปูอันนี้คนมาถางหญ้าได้ผ่าน
อืม
อืมเอาเลยเอาเลย มาเลยเว้ย โอ้ รอเบิ้งรอเบิ้งรอเบิ้ง
เฮ็ดก็จะแม่นกวางดังปลาตื้นเบิด
คนน่ะนอนเฝ้า
เงี้ยร้อนนั่นแหละเพราะว่า โอ้ ตอดซื้อๆเว้ย
ก็บ่ไปแล้วเด้อดิ
โอ้ยเนาะ
ตอดแห้งแท้
น่าว่าตัวนี้ร้อนแล้ว
พี่น้องมากตอน เนี่ยจะได้กินตัว
อ้าวได้มาสองเลย
นี่แหละบอกว่าเนี่ยจะได้กิน
ยกหาเที่ยวกับพ่อเป็น แกงหนึ่งพอดี
โยนลงไปเมื่อกี้ได้ละ
อืม หมานบ่
สามอยู่น้ำฟังอยู่
หมานแต่หมูกระทะ กับก้อย
บอกเบาใจเด้อว่านี่ถ้าฝนตกกับเปลี่ยนแผน
คุณเนื้อบ่
ไฟเนี่ยตกไกลครับแล้ว
น้องไร้ น้องไร้จงเนื้อ
โอ้ยแดดออกเยอะเยอะไปกินแล้วถ้าวุ่นมืด
อ้าวเดี๋ยวฝนหลุดพูดด้วยเหรอ ดูไปเปลี่ยนแผนว่าหรือฝนมา
แกเป็นญาติคักวะ เขาต้องใส่สูตรเร่งรัด แต่ปลาไปแกงง่าย ชั่วโมงสองชั่วโมง คือว่า มันหนาสิมาตอนเที่ยง <laughs> ฝนสิมาแท้ตอนเที่ยง ต้องเฝ้าแล้วล่ะ อ้าวพี่น้องคนละเปสองเปแล้วก็เมื่อครับ
อันนี้เหรอ
ว่าได้ปิดว่าได้เปิดหมุนรถ
ตำบักหุ่งหน่อย
แต่ผมไปเพชรเมื่อหลังกินกับเมื่อแต่เฮา ก็เฮารู้ว่าฝนจะมา
โอ้ยเนี่ยมันหลอนว่า
มาเลย
เนี่ยมันหลอนเว้ย
มาแล้วมาพร้อมกับแนวมักเพิ่นครับ
อ่ะ พร้อม
อือ
ลักษณะ
ปวดแล้ว วันช็อต
เอา
อืม เบิด หงายเงือบ เงือบ
เทียบ
<laughs>
ได้ครับ
ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงห้าสิบสี่นาทีแล้วครับ
เอาไปไหน
อ๋ออันยกออก
บรรยากาศไม่น่าไว้วางใจครับ
คุณพูด
ปลาของเราก็มาเรื่อยๆครับ ฝั่งนู้นก็จะมีน้าอีกท่านหนึ่งมานั่ง ลุ้นกัน
โอ้กับเขาสุดยอดเลยสวัสดีครับ เอฟ ซีสวัสดีครับ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็น บ่าวสนแล้วก็เจ๊ดาวครับ มาถึงมาถึงแล้วเราก็จัดเลยครับนี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> เพราะบรรยากาศไม่ไม่น่าไว้วางใจ
กินส้มตำนอกสถานที่
<laughs> เรามากินข้าวนอกบ้านกัน กินไว้ก่อน
มาเอาบรรยากาศ
เอาบรรยากาศครับ
บรรยากาศหลักล้าน
ฝนมาแล้วก็วิ่งเลยครับ เพราะบรรยากาศมันไม่น่าไว้วางใจจริงๆวันนี้ ปลาเราก็พอได้ สองสามตัว มีกินมี หลุดครับ ก็ยังรอตัวต่อไป ถ้ายังฝนยังไม่ตกเราก็จะนั่งกันไปเรื่อยๆครับ ถ้าฝนไล่แล้วก็ คงต้องบายบายแล้วครับ
เอาแล้วเราเก็บผักเก็บหยังไปขายอ่ะนั่นแล้วก็ยังได้ตังค์
อืม
เป็นทำไมผมเนี่ยขายจะขายเนาะขายดีพวก
อืมขายดีดี ปีนี้ขายบางงอขายเหรียญขายหัวได้เงินหาพันกว่า
คุณอ่ะ
ยังเติม ขายบางกว่า
ตลอด <laughs> คิดถึงแล้วกินข้าวก่อน <laughs> กินแล้วก็หอบของขึ้นรถไปรถ
งั้น
มันบ่คือดอกมือนี่เอาบ่ได้มาอยู่ไอ้บ่
ผมลงเล่นลงเล่นเดี๋ยวได้เมีย
อืม
เก็บของไหม
เอาไม่ไปที่ประเทศยังอยู่คนนี้
จะมาสิยกไปถ่าย
ยกใช่ป่ะ
ไหนเนี่ย
ยังไง
มันโล่งดีได้สนเมื่อเมื่อแน่เลย ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ทางวันนี้เราจะ แห้วแล้วล่ะ
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
แห้วนะครับ ครับครับ ตรงนี้น่ารอดครับ โอ้จะป่าพวกเกียรติจะป่าพวกเกียรติ
โอ้ยข้างในแบบโอ้ยนะเนาะ
อืม ตะเพียนเนี่ยต้องขาวเนี่ย ฝนฟ้าว่าเป็นใจ ต้องทำใจละพี่น้อง
พอดีหมอแกงหนึ่งพอดีแกงน้อยๆ
มันมันเข้มได้เลย
โอ้ของวันมันพูดเป็นไงแต่ว่า
อืม อันนี้กรณีนี่จังซี่น่ะ
หนึ่งแค่เสียเลย
ไปครับ วันนี้มีหมานแค่นี้แหละเราอะเอาส่วน พบเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้านครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปทำอะไรกินกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้านครับ
บ่ท่านอีกจะฝ่าตายเด้อมาเด้อ
มาใหม่เลยต้มแล้ว
ว่าท่านตายจะเฝ้ากินเด้อ
เอาบ่
<laughs> กินจะเฝ้าตายก็ว่าว่าท่านตายจะเฝ้ากิน